ต่ายเพิ่งซื้อรถคันใหม่มาค่ะ คืออยากเปลี่ยนฟิล์มมาก เพราะว่าคันนี้ฟิล์มที่แถมมากับรถนะ มันมืดแล้วก็ดำสนิทมาก บางทีเวลาที่ต่ายต้องถอยรถอย่างเงี้ยค่ะ คือต้องเปิดกระจกหมดเลยทั้งสี่บาน ต่ายรู้สึกว่ามันอันตราย แล้วก็ ต่ายอยากเปลี่ยนให้แบบเป็นฟิล์ม SO-KOOL ที่มันมืดนอกสว่างในเหมือนกับคราวที่แล้วที่ต่ายมาทำแบบเนี้ย มันรู้สึกแบบว่า safe ปลอดภัย ต้องเปลี่ยนค่ะ ติดฟิล์มเสร็จแล้วค่ะทุกคน happy สุดเลยวันนี้นะคะ ฟิล์มที่ต่ายติดนะก็คือฟิล์ม SO-KOOL Double Black ค่ะ ดี บี เก้าเจ็ด นะ เป็นความเข้มข้น เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ แต่ว่าดูสิ คือ ข้างในมองออกไปข้างนอกคือสว่างแบบสว่างมาก แล้วก็ ด้านนอกมองเข้ามาข้างในเนี่ย คือเขาจะให้ความมืดนะ เราจะรู้สึกได้เลยว่าเราแบบ private อะดูแบบดูปลอดภัย แล้วถ้าเกิดว่า ตอนนี้นะคะ ถ้าต่ายต้องถอยรถเนี่ย ต่ายก็คงจะไม่ต้องปลดกระจกอีกแล้ว เพราะว่าเนี่ยเรามองออกไปเราเห็นเลยอะว่า คือจากข้างในมองเข้าไปข้างนอกคือทัศนวิสัยคือดีงามมาก เหมือนแบบเหมือนไม่ได้ติดฟิล์ม เลิศมากเลย ต้องบอกว่าฟิล์มที่ต่ายติดวันนี้นะคะ เป็นฟิล์มเซรามิกนะ แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นฟิล์มเซรามิกชนิดพิเศษด้วย เพราะว่าอันเนี้ยคือมีที่ SO-KOOL ที่เดียวเลยค่ะทุกคน เพราะว่าเป็นความเข้มถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ แสงที่จะลอดผ่านเข้ามาได้เนี่ย ได้แค่ สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง อีกอย่างหนึ่งแอบกระซิบบอกเลยละกันว่า คือมันช่วยลดแสง เขาเรียกว่าแสงอะไรแสงอินฟราเรดทุกคน คือมันเท่ากับว่ากันความร้อนได้ดีมาก แบบนี้ก็แอร์จะยิ่งเย็นขึ้นด้วยเนาะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะคะ อยากจะติดฟิล์มแบบต่ายที่แบบว่า ให้รู้สึกเหมือนแบบ private รู้สึกมีความเป็นส่วนตัวเปลี่ยนเสื้อผ้าได้ แล้วก็มืดนอกสว่างในแบบนี้แนะนำเลยนะคะ มาเลยค่ะที่ SO-KOOL นะคะ อย่างตัวที่ต่ายติดวันนี้ก็คือ SO-KOOL Double Black จัดเลยค่ะ ทุกคนคะวันนี้นะคะต่ายก็ติดฟิล์มเสร็จแล้วนะคะต่ายเลือกที่จะติดฟิล์ม SO-KOOL Double Black ดี บี เก้าเจ็ด นะคะ เป็นความเข้มถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ซึ่งฟิล์มที่ต่ายเลื ลือกใช้นะคะ เป็นฟิล์มเซรามิกชนิดพิเศษค่ะ ทุกคนค่ะ มันมีที่ SO-KOOL เท่านั้นเลยนะคะ เพราะว่าเข้มข้นมากถึง 97% เท่ากับว่ามีแสงที่ส่องผ่านเข้ามาในรถต่ายเนี่ยได้แค่ สามเปอร์เซ็นต์ เอง แล้วก็ต้องบอกว่าเทคโนโลยีนี้เนี่ยคือเลิศมาก คือกันความร้อนได้ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็มืดนอกสว่างในด้วยค่ะ ไปดูกันดีกว่าว่ารอบๆคันเนี่ยเป็นยังไงค่ะ มืดมาก คือแบบพระอาทิตย์ส่องเข้ามาคือไม่เห็นเลย อันนี้คือเลิศมาก มาดูบานหน้ากันนะคะ อันนี้คือบานหน้า คือบานหน้าที่ต่ายบอกว่าต่ายติดเป็น หกสิบ แต่ว่าเป็นค่า หกสิบ ที่เวลามองเข้าไปแล้วเนี่ยก็ไม่เห็นในรถเหมือนกัน แบบนี้คือเปลี่ยนเสื้อผ้าได้แบบสบายใจแล้วนะ เป็นผู้หญิงขับรถ happy แน่นอนค่ะ เดี๋ยวมาดูทางนี้ค่ะ มืดมาก ดูข้างในนะคะฝากด้วยนะคะ ฟิล์ม SO-KOOL เซรามิก มืดนอกสว่างใน ลดความร้อนได้ดีมากค่ะ